โอ้โหแล้วใครมันเป็นคนคิดปืนนี่เนี่ย ปืนใหม่นะเนี่ย ปืนยูนิคอร์น อะไรอะ ฟรีแจก สงกรานต์ด้วย แจกดับ ร้อนรับสงกรานต์อะไรวะ เฮ้ย อันนี้กินอะไรวะสวยอ่ะ อะไร สงกรานต์นี้แจก skin ปืนลายไทย อู้ลายไทย ผมนี้กูรับเพียบเลย ไม่กูไปดูเพียบ อันนี้ มีสองอันที่ผมให้รับ โอ้ โหได้สไน คือมันมีของให้รับหมดเลยพวกเนี้ย รอรับของแป๊บหนึ่งนะฮะ หรือว่าผมไม่ได้เข้ามา โอเค โอ้ยค่ะโอ้ยได้มีด ได้ปืน รับรัวๆว่าอัปเกรดปืน แล้วก็อันนี้ ระเบิด อันนี้มีอีกเหรอ โอเคได้กล่องมาหนึ่งใบ มีอะไรอีกวะ ไม่มีแล้วนี่ อะไรวะช่างมัน มาสุ่มปืนกันเถอะ อะไรวะ อะไรวะ ก็รู้แล้วเนี่ย มา เปิดกล่องดีกว่า นะ สุ่มทีเดียวแม่งได้แน่นอน แม่งไม่ได้ตัวละครอะได้ โอเคมีละ รู้หมดครั้งนี้รู้ แต่ว่าโอเคได้ มันมีของให้ผมรับมากมายแต่ผมขี้เกียจเข้าแค่นี้แหละเพราะว่ามันเสียเวลาเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเล่นเกมนะฮะขออัพ ครั้งนี้ ได้มาเล่น100 คะแนน ซึ่งผมเตรียมปืนไว้อยู่แล้ว นี่นะฮะ ผมจะเล่นปืนแบบไม่มี skin ทั้งเกมนะฮะดูซิว่ามันจะเป็นยังไงแต่ผมแบบไม่ได้ใช้ไอ้พวก skin เนี้ย คือเบื่อแล้วเพื่อนๆเนี่ยผมเบื่อแล้วไอ้ skin พวกเนี้ยผมเลยต้องเล่นไอ้พวกนี้ โอเคเอา โอเคเอามาเยอะอัปเกรดปืน อัปเกรดปืนได้ไหม ได้รัวๆแล้วตอนเนี้ย ได้หมดละ ติดให้หมด ผมไม่ใส่เก็บเสียง นี่ดีกว่า ก็พอ ไม่เอาผมเอานี่ดีกว่า ผมใส่อะไรไป ผมใส่เนี่ยเหรอ เอาแบบ โอเค ผมเล่น อันนี้ มา ละ ผมมาเล่น เป็นแบบ สุ่ม ผมเล่นปืนอย่างนี้ทั้งเกม นะฮะ พอดีเอาสไนมาด้วยนะฮะ วันนี้ขอแบบเล่นแค่แบบตาเดียวพอ เพราะว่าดูแบตผมสิครับเพื่อนๆ ตอนนี้25ละผมเล่นแค่แป๊บเดียวตาเดียวด้วย และแบตอย่าเพิ่งหมดตอนนี้นะ รอเนี่ยผมก็รอเนี่ยเข้าช้าจัง ตั้งไป ผมถ่ายวันนี้ผมถ่ายแค่ตาเดียวจริงเพราะแบตผม25แล้วตอนนี้ มัวแต่ไปถ่ายคลิป มันเข้าช้าจังวะแป๊บนึง มาละ มาละ เอา โอ้ครั้ง
Hardpoint identified.
โอเค
Hardpoint lost.
รู้ได้ไงรู้ไงถึงต้องกันเทียบเลย ปืนผมมัน กำ ละโอ้ย โอ้โหผมหนีแล้วว่าอีรถแม่งมันบัง เอ้า กะจะเอา RPG ไปหลอยสักหน่อย โอ้โหเพื่อนดู นี่ ไปหลอยละไม่ไหวละมีนี่ ผมถือนี่มาละ หลอยแม่งเลย หลอยแม่งให้หมดเลย
Hardpoint locked down.
Missile on standby. We're failing this mission.
นะปืนโบราณทั้งเกมนะฮะ
Hardpoint identified.
ถ้าครั้งนี้ผมแพ้ไม่มีเล่นต่อนะฮะ เพราะว่าแบตผมมันน้อยแล้วตอนนี้
Hostiles have captured the hardpoint.
เรายิงให้มันรวมตัวกัน
Standby.
ถ้ามันสมมติว่ายิง
ปาระเบิดแม่งเลย
Hardpoint is ours.
ไม่ต้องร้องแม่ง
กับไม่สนุก
ระเบิด บุ้มโดนด้วย อ้าว
เดเด
อ๋อ ผมเล็งมันโดนตัวเองไอ้บ้า
ฮ่า
We've taken the lead.
ก็ว่าทำไมมันไปอยู่ตรงจุดนั้น
39 40
Capture the objective. Hardpoint identified. Hardpoint locked down. Hardpoint contested. Hostiles have the hardpoint.
รอแป๊บ
เมื่อกี้มันเห็นตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอ
Hardpoint is ours.
มันไม่ใช่เฮ้ยมัน
เอ้ยเอ้ยคนละ
ต้องดูมันอยู่ตรงโน้นแน่เลย
ต้องดู
เรือไหนวะ วนวนไปเรื่อยๆนะฮะ ถ้าเจออ๋อหมดแล้ว เดี๋ยวถืออันนี้ก่อน ชีวิตจริงก็หนักนั่นแหละ
อะไร
อีเนี้ย ปวดเด็กหนีไม่ไหวอะ โดนด้วย เออ ให้มาแถวนี้ เออ
Friendly stealth chopper inbound.
ส่วนเอออันนี้ยังไม่ใช้
เออน่ะ
Capture the objective. Hardpoint identified.
อันนี้เหมือนเดิม
แม่
โอ้
นู่นนู่นนู่นจุด
มันอยู่ปัญหานู้นโอเคโดนตัวเองอีกแล้ว
ไอ้ก็บอกว่าจุดสีเขียวไง
รอบสอง
ก็ไม่เห็นจุดสีเขียวเหรอ
Friendly hunter
กระโดด
deployed.
ไปเรื่องสูงฉันจะได้แม่นด้วยเว้ย มาต่อหน้าต่อตาเลย
ยิงที่ขามันอะมัน
มันแบบค้างอ่ะ
มันยิงที่ขามันดีนะ มันจะแบบล้มไปเลยอะเข้าใจไหมเข้าใจไหม
โอเคแล้วก็โดนเนี่ย โอ้ยิงว่าว ไม่ไหว โอ้ ใครมาหน่อยวะ ตัวหลังมาหน่อย หลายตัวด้วย ตัวหลังอร่อย
Objective almost complete. Keep it up. Capture the objective. Hardpoint identified.
เดี๋ยวถ้าผมยิงแม่นนะผมก็ นั่นแหละ ผมก็ใช้ RPG
Hostiles have captured the hardpoint.
อันนี้ นี่ โอ้ไม่โดน โคตรเข้าเลย นะฮะ ไปไม่ได้ ตันแล้ว อยู่ตรงไหนวะ ผมเปลี่ยนมันอยู่นู่นละ เอามันอยู่ข้างบน นี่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 เสานี้ มันมีเพื่อน แต่มีการหลายตัวด้วย ดีละมี RPG อยู่
Capture the
รับรองหลอยหมดแน่นอน อยู่แถวนู้นกันอะ มันอยู่ข้างบน มันไม่อยู่ข้างล่างหรอ RPG มาหลอย ครั้งนี้มันเข้ามาหลายตัวเลย อุ้ย มันเดี๋ยว
Hardpoint contested.
เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ เอา อะไรเนี่ย สรุปคือ ผมชนะเหรอ กลิ่นไอโม่ยังติดมือพี่อยู่เลย เพิ่งไปเล่นไก่โม่มานะฮะ กลิ่นไอโม่ติดมือเลย แล้วก็ ผมก็ได้อยู่ดี โอ้มือไข่ตัวตะกี้ไปเอง เอาง่ายๆนะชนะ
Nice work.
โอ้โห จะได้ปืนนี้ละ 79แล้วจะ80ละ24 23มาครั้งนี้เอาเป็นว่าไปก่อนนะ ถ้าเกิดใครชอบนี้ผมกดไลค์ ซึ่งวันนี้ ผมจะรอฮะ แจกปืนนะ ผมจะรอ ผมจะรอเลยแจกปืนเนี่ย ผมจะรอ นี่ผมจะรอเลย ผมจะรอไอ้ปืนนี้กับตังกระบอกนี้ มันบอกว่ามันจะแจกเหรอ ไม่ดิ จะแจกปืน skin ไทย อะไรไทยอ่ะ ไม่รู้ว่าคลิปนี้ ไปแล้วนะ สวัสดีครับ